คนไข้เยอะเหมือนกันเนาะ ดูแลด้วยใจ
พี่เก่งคะมาเช้าจังเลยนะคะ
อ้าวน้องของขวัญพี่ก็ต้องเป๊ะหน่อยสิลองมาแต่เช้าเพราะว่าเราทำหน้าที่ดูแลประชาชนคนไข้มารอเราอะเราก็ต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลา
จริงค่ะพี่เก่งคะมีคนฝากของขวัญมาให้ค่ะ
ของขวัญ
ของขวัญที่ไม่ใช่หนูคะของขวัญคือขนมเขาบอกว่าพี่เก่งอะค่ะดูแลญาติเขาดีอยากเป็นพิเศษเลยฝากมาให้ค่ะ
งั้นพี่ฝากน้องของขวัญไปบอกคนไข้หน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่รับไม่ได้จริงๆพี่ทำตามหน้าที่กรมการแพทย์ดูแลด้วยใจหายได้ด้วยเทคโนโลยี
โหหล่อทั้งตัวและหัวใจ
君の虜になってしまえばきっと。
หนูลูกป้าขอโทษนะ ลูกชายป้ามารับช้าป้าหิวน้ำจังเลยลูก
งั้นเดี๋ยวคุณป้านั่งก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปกดน้ำให้ค่ะ
ขอบคุณจ้า
น้ำค่ะคุณป้า
โอ้ยขอบคุณลูก ป้าไม่มีอะไรจะให้เลยนี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณป้าพวกเรายินดีให้บริการนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงทองก็แพง ป้าจะได้ประหยัดไปอีก โรงพยาบาลนี่บริการดีจริงๆเลย โลแม่ไปขึ้นรถข้างหลังนะโอเคโอเค ป้าไปก่อนนะจ้าลูกชายมารับแล้วจ้า
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณจ้า
น้องของขวัญดูแลคุณป้าดีจังเลยนะครับ
พอดีหนูเห็นคุณป้าแล้วหนูคิดถึงแม่ที่บ้านนะคะการดูแลผู้สูงอายุก็เหมือนดูแลพ่อแม่ของเราเองหนูมองว่าเป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งในสังคมนะคะส่วนตัวแล้วทำให้หนูมีความสุขในการทำงานด้วยค่ะ
วันนี้เหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ดีใจที่เห็นคนไข้กลับบ้านไว
ใช่ค่ะพี่เก่งแค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมีจิตอาสาพอเพียงไม่โลภและไม่ลัดคิวให้กับคนที่รู้จักหนูก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากแล้วค่ะ
ใช่แล้วของขวัญเพราะเราคือกรมการแพทย์องค์กรแห่งคุณธรรม
เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
กลับบ้านกว่า
กรมการแพทย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะรักษามาตรฐานและส่งเสริมในการที่จะเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบภายใต้แนวคิดที่ว่า MOPH Moral Sufficiency คือคุณธรรมพอเพียงขับเคลื่อนอย่างสร้างสรรค์โดยกระทรวงสาธารณสุขนั้นเราจะเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืนได้ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยและคุณธรรม5ประการอันได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบสืบไป